สวัสดีครับ เกรียนบอลไทยผ่าคอมเมนต์วันนี้ขอพาทุกคนไปฟังทัศนะของชาวเน็ตกันอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการจับฉลากการแข่งขันฟุตบอล Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หรือก็คือ AFF สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง เรียกว่าเป็นเหมือนกับ บอลโลกของชาวอาเซียนเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งการแข่งขันเนี่ยจับฉลากเรียบร้อยแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะครับ ก็จะแข่ง เหย้า สอง นัด เยือน สอง นัดนะครับ ก็เดี๋ยวสลับโปรแกรมอะไรกันยังไงอีกทีหนึ่ง ซึ่งไทยเราเนี่ยอยู่ในกลุ่ม เอ นะครับ ร่วมกับมาเลเซีย สิงคโปร์ แคนโบเดีย แล้วก็ผู้ชนะระหว่างบรูไนดารุสลัม และติมอร์เลสเตนะครับ ส่วนกลุ่ม บี มีเวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มีเมียนมา แล้วก็ลาวนะครับ ก็อย่างที่บอกครับการแข่งขันก็จะไม่ได้เป็นแบบเหย้าเยือนนะ ไม่ได้เหย้าเยือนทุกนัดนะครับ ก็คือทุกทีมเนี่ยจะได้เล่นในบ้าน สอง นัด แล้วก็ไปเยือน สอง นัดนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมอะไรยังไง เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน ซึ่ง ทางเพจอาเซียนฟุตบอลครับ ก็ลงข่าวนี้เช่นกันนะครับ เลยพาดหัวไปว่าอาเซียน Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสี่ จับฉลากอย่างเป็นทางการแล้ว ก็เรียกว่า ฮือฮากันทั้งอาเซียนเลยอีกแล้วครับ เพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือเวียดนามต้องมาเจอกับอินโดนีเซียอีกแล้ว แต่ว่ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าชาวเน็ตเนี่ยหรือว่าชาวอาเซียนเนี่ยเขามีความเห็นเกี่ยวกับการแข่งขันหรือการจับฉลากครั้งนี้ยังไงกันบ้างครับ เริ่มที่คนแรกครับเขาบอกว่ารอบชิงไทยพบกับฮอลแลนโดนีเซีย และแชมป์ก็คือฮอลแลนโดนีเซีย ก็คือเหมือนกับว่าว่าแซวแซวอินโดนีเซียครับว่าแบบใช้นักเตะลูกครึ่งจากฮอลแลนด์อะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อมาครับคนนี้มาแนวเขาเรียกว่าอะไรมาแนวทำนายนะเขาบอกว่าฉันขอทายนะ รอบ semi-final อินโดพบกัมพูชา อีกคู่เมียนมาพบสิงคโปร์ ส่วนรอบชิงเนี่ยอินโดพบเมียนมาแล้วก็แชมป์ก็คืออินโดนีเซีย โอ้โหเรียกว่าทายนี่เน้นฮาครับเน้นฮาแล้วก็เลยมีอีกคนนะครับมาตอบว่าอินโดนีเซียส่งเด็กๆมาเล่น ดูเหมือนเขาไม่ได้เน้นเรื่องชนะนะ แต่ว่าต้องการซ้อมมากกว่า เพราะว่าพวกเขาเนี่ยโฟกัสที่ฟุตบอลโลก โอ้โห มาเก่งอีกแล้ว อีกคนก็เลยมาตอบครับว่าเอ่อไม่ใช่ทุกทีมจะส่งชุดหลักมานะ อย่างมาเลเซียเนี่ยสโมสรใหญ่ๆ ก็ไม่ได้ปล่อยนักเตะมาทั้งหมด เอ เอฟ เอฟ ครั้งนี้เนี่ยยังไม่ที่สุด หรือว่าอย่างไทยเนี่ยก็ไม่ได้ส่งชุดหลักไปนะอันนี้ก็น่าสนใจครับ อีกคนนึงก็เลยมาต่อเลยครับว่า นัดชิงเนี่ยเป็นเวียดนามพบติมอร์เลสเต้เพราะว่าพวกเขาคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียนช่วงนี้ <laughs> โอ้โห เรียกว่ามาแบบ อ่า เน้นฮาครับ คอมเมนต์นี้เน้นฮากันนะ มาที่คอมเมนต์ต่อไปครับ เขาบอกว่ารอบชิงเนี่ยมาเลเจอกับกัมพูชา <laughs> โอ้โห อีกคนก็เลยบอกว่า ฉันว่ามาเลจะโดนกัมพูชาเชือดด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ เลยนะ <laughs> เลขคนก็เลยมาต่อว่ารอบชิงเนี่ยบางทีอาจเป็นลาวกับกัมพูชาก็ได้นะโอ้โหเรียกว่าสายสายมโนสายแบบเน้นความสนุกสนานเรียกว่า ในคอมเมนต์อาเซียนอะไรพวกนี้ครับมันก็จะมีอะไรแบบนี้มีเรื่องของความอ่า create ในเรื่องของการแซวการอะไรกันอย่างเงี้ยซึ่งผมว่ามันก็สนุกดีแล้วก็เป็นสีสันอย่างหนึ่งของการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนเหมือนกันนะครับ มาที่คนต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าจะให้น่าสนใจนะให้มาเลเซียสิงคโปร์เวียดนามอินโดนีเซียและไทยอยู่กลุ่มเดียวกันทีมจากอีกกลุ่มเนี่ยจะได้สัมผัสรอบ semi-final บ้างอืมอันนี้เขามองว่าคือสุดท้ายแล้วเนี่ยมาเลสิงคโปร์เวียดนามอินโดไทยเนี่ยก็จะเป็นทีมที่หลุดเข้าไปเล่นในรอบอ่า semi-final แล้วก็ชิงชนะเลิศนะครับส่วนทีมอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นแค่เหมือนไม้ประดับอะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อมาครับเขาบอกว่านี่เป็นโอกาสที่ดีของผู้เล่นท้องถิ่น ถ้าอินโดนีเซียจะส่งนักเตะในประเทศไปแข่งเพื่อเพิ่มประสบการณ์ในระดับนานาชาติ แม้ว่าอินโดนีเซียจะไม่เคยคว้าแชมป์รายการนี้เลย ก็คือรองแชมป์หกครั้งนะครับอีกอย่างเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในปฏิทินฟีฟ่าด้วยแถมยังอยู่ใกล้ๆช่วงที่บอลโลกแข่งในรอบสามด้วยอ่าอันนี้ก็เหมือนจะไปแนวๆว่าอินโดควรใช้ผู้เล่นในประเทศอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็อย่าไปสนใจอะไรมากนักประมาณนี้นะครับมาที่คนต่อไปครับคนนี้น่าจะเป็นคนไทยครับเขาบอกว่าเป็นโอกาสดีที่เวียดนามจะได้ล้างแค้นอินโดนีเซีย อีกคนก็เลยมาบอกว่าอืมอาจจะจริงก็ได้นะเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยอาจส่งชุดที่ต่างจากกันที่เจอคราวก่อนเนี่ยมาลงแข่งประมาณว่าอ่าไม่ได้ใช้ชุดหลักอะไรประมาณนี้ครับไม่ได้ชุดใช้ชุดหลักเหมือนตอนที่คัดบอลโลกอะไรประมาณนี้ก็การมาเจอเวียดนามก็เป็นไปได้ที่เวียดนามจะเอาชนะได้อะไรอย่างนั้นนะฮะ ต่อมาครับเขาบอกว่า ไทยได้ถ้วยอีกนั่นแหละบอกตามตรงนะทีมในอาเซียนเนี่ยไม่มีใครสู้ไทยได้เลย อีกคนก็เลยมาบอกว่าไทยเนี่ยถ้าไม่มีภูอุดมอันนี้น่าจะหมายถึงคุณศิวกรภูอุดมนะครับเปาโค้ชของเราเนี่ยเขาบอกว่าไทยเนี่ยถ้าไม่มีภูอุดมเนี่ยก็คงคว้าแชมป์ไม่ได้หรอกเพราะเขาคือผู้เล่นคนที่สิบสองของไทยอืมอันนี้น่าจะเป็นแฟนอินโดแหละนะครับดูแบบเจ้าคิดเจ้าแค้นเหลือเกินว่าแบบอ่าคงในเรื่องของ วี เอ อาร์ อะไรเขาที่แบบยังติดอกติดใจอยู่อะครับก็ ต้องดูครับว่ายังไงแต่ว่าถ้าว่ากันตรงๆนะครับผู้ตัดสินไทยเนี่ยก็คงไม่ได้ทำหน้าที่ในการแข่งขันของทีมชาติไทยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้แต่ว่าส่วนจะไปตัดสินของอินโดนีเซียหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนะครับ คนต่อมาครับบอกว่าสิงคโปร์คว้าแชมป์ชัวร์ถ้ามีการแข่งขันอาเซียน Best Airport ครับอีกคนก็บอกว่าโคตรจริงเลย <laughs> อาเซียน Best Airport ครับในครั้งนี้ที่เขาบอกเนี่ยน่าจะไปถึงแบบ สนามบินที่ดีที่สุดในอาเซียนเนี่ยครับซึ่งสิงคโปร์เนี่ยชางฮีของเขาเนี่ยบอกเลยว่า ได้ยินมาว่าดีมากจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่แปลกใจครับถ้าสนามบินของ สิงคโปร์เนี่ยจะคว้ารางวัลที่ดีที่สุดในอาเซียนแล้วก็คว้าแชมป์ อาเซียน Best Airport Cup ไปได้นะฮะอันนี้ก็แบบเม้นสนุกสนานนะฮะ ต่อมาครับเขาบอกว่าบิ๊กแมตช์อินโดนีเซียพบเวียดนามฉันแทบจะทนรอดูไม่ไหวแล้วสู้เขาการูด้าอีกคนก็เลยมาบอกว่าพวกเขาต้องการแก้แค้นเกมในบ้านอ่าอันนี้หมายถึงอ่าเพราะว่าทางอินโดนีเซียเนี่ยจะมีเกมที่ต้องไปเยือนเวียดนามนะครับอ่าก็เลยอาจจะเป็นไปได้ที่แบบเวียดนามก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะ แก้แค้นคืนให้ได้เพราะว่าคราวก่อนเนี่ยเรียกว่าแพ้ทั้งไปทั้งกลับเลยอันเนี้ย ก็พอมาเป็น เอ เอฟ เอฟ เนี่ยอย่างที่บอกครับโปรแกรมการแข่งขันจะแบ่งเป็นไปเยือนสองนัดแล้วก็เหย้าสองนัดส่วนจะเป็นการเจอกับทีมอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวก็ต้องสุ่มอะไรกันอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาครับคนนี้บอกว่า น่าจะเป็นคนเวียดนามครับเขาบอกว่าไทยน่าจะเจอกับอินโดในนัดชิงนะส่วนโอกาสในการคว้าแชมป์เนี่ยฉันคิดว่าจะ ห้าสิบ ห้าสิบ นี่อีกคนก็เลยบอกว่าฉันรอไม่ไหวแล้วอีกคนก็บอกว่าน่าจะเป็นไทยหรือเวียดนามนะที่คว้าแชมป์นะ อีกคนก็บอกว่าไทยชนะเพราะอินโดจะใช้ผู้เล่นในประเทศนี่คือทางอินโดนีเซียครับเขาแฟนๆนะเท่าที่ดูนะครับเขาพูดกันบ่อยมากเลยว่านักเตะของเขาเนี่ยจะไม่ได้ใช้ชุดใหญ่นะครับแล้วก็จะใช้เหมือนเป็นผู้เล่นในประเทศเนี่ยเพราะว่าไม่ติดฟีฟ่าเดย์เพราะอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะทำผลงานได้ไม่ดีนักในทัวร์นาเมนต์นี้ก็เรียกว่าไม่รู้จะเป็นการออกตัวอะไรหรือเปล่านะแต่ว่าในมุมของแฟนบอลชาวไทยนะครับ อ่าก็มองว่าคือไทยเราเนี่ยก็อาจจะเป็นส่งชุด ยู ยี่สิบสาม หรือชุดอะไรเพื่อรับฝีเท้าก็ได้ส่วนชุดใหญ่เนี่ยผมว่าก็คงมีโปรแกรมในการแข่งขันเอ่อบอล ถ้าจำไม่ผิดช่วงนั้นน่าจะมีเอ่อพวกบอลสโมสรระดับทวีปอะไรด้วยเงี้ยอันนี้ก็น่าสนใจครับว่าโปรแกรมมันจะทับซ้อนแล้วก็เขาจะปล่อยตัวมาหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ได้เป็นช่วงของ FIFA Day ด้วยนะครับ ซึ่งพอมีคนบอกว่าอินโดนีเซียอาจจะไม่ได้ส่งชุดหลักมานะครับก็มีคอมเมนต์เนี่ยครับก็บอกว่าอยากเห็นไทยเจอกับอินโดมันคงเป็นเกมที่สนุกมากซึ่งอีกคนก็มาตอบครับน่าจะเป็นชาวอินโดแหละเขาบอกว่า อินโดคงไม่ได้ใช้ผู้เล่นชุดหลักเพราะไม่ใช่ FIFA Day บางทีอาจจะเป็นชุด C หรือ D ด้วยซ้ำแพ้ก็ช่างเพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรก็อันนี้มองถึงเขาเรียกว่าอะไรเห็นถึงทัศนะของแฟนอินโดนะครับว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับอาเซียนแล้วไม่ได้ให้ความสำคัญกับ เอ เอฟ เอฟ สักเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเขามุ่งเน้นไปที่บอลระดับทวีปหรือว่าบอลโลกมากกว่านะครับอันนี้ก็เรียกว่าสะท้อนอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับมันก็เลยเหมือนเป็นคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยครับเขาบอกว่าคงเป็นเกมของทีมสำรองแหละเพราะทีมชุดหลักเขาเล่นบอลโลกรอบคัดเลือกกันอยู่นี่ครับก็น่าสนใจครับอย่างที่บอกครับเพราะว่าโปรแกรมมันอาจจะทับซ้อนกันเดี๋ยวยังไงต้องไปไล่ดูอีกทีหนึ่งว่ามันทับซ้อนอะไรกันขนาดไหนนะครับ ต่อมาครับเขาบอกว่าฉันเสียใจที่จะต้องเห็นแฟนเวียดนามอยากให้โค้ชคนใหม่ลาออก เพราะว่าทำทีมแพ้อินโดอีกครั้งโดยความเคารพนะโค้ช นี่ครับอีกคนก็เลยบอกว่าอย่ารีบไปเกมยังไม่เริ่ม แล้วก็อย่าประมาทเวียดนามใน เอ เอฟ เอฟ นะ เพราะว่าอินโดเนี่ยอาจไม่ได้ส่งชุดเต็มมา เพราะว่าใช้ผู้เล่นในประเทศ ก็คือเหมือนเขาแซวๆอะครับ อินโดแซวเวียดนามอะครับ ประมาณว่าแบบโอ้โหคราวก่อนแพ้อินโดจะให้โค้ชลาออกเลยอะไรประมาณนี้นะฮะอืม ต่อมาครับคนนี้น่าจะเป็นแฟนบอลกัมพูชาครับบอกว่ากัมพูชาสู้ต่อไปเจอกันรอบชิงนะอินโดนีเซีย <laughs> อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่แบบน่ารักดีเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับคนนี้น่าจะเป็นคนลาวครับเขาบอกว่าไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรในกลุ่ม บี เรายังคงรักกันเหมือนเดิมลาวเวียดนามอินโดนีเซียเมียนมาและฟิลิปปินส์อีกคนก็เลยมาบอกว่าฉันหวังว่าลาวจะสร้างประวัติศาสตร์ได้นะอืมประวัติศาสตร์ในที่นี้ไม่แน่ใจนะเหมือนว่าแบบเข้ารอบเลยหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะก็ไงก็เป็นกำลังใจให้ทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ ต่อมาครับเขาบอกว่าทำให้ เอ เอฟ ซี ครับเป็นการแข่งขันที่ทุกประเทศร่วมมือกันอย่าปล่อยให้มีการดูหมิ่นเกลียดชังกันเลยอ๋อคนนี้มาแนวแบบว่าสดใสหน่อยครับมาแนวแบบอาเซียนรักกันเราร่วมใจกันนะครับเราต้องช่วยพัฒนาอาเซียนไปด้วยกันนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงนี่โอ้โหเละเหมือนเดิมครับแฟนๆก็ซัดกันนัวเหมือนเดิมเนี่ยครับก็เลยอย่างคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยครับเขาก็น่าจะเป็นคนมาเลครับเขาบอกว่ามาเลจะส่ง ยู ยี่สิบสาม มาแข่งซึ่งก็เป็นน่าจะเป็นชาวอินโดครับบอกว่าไม่มีใครสนใจมาเลยหรอกเพราะคุณก็แค่ส่งทีมลงแข่งให้ครบโปรแกรมเท่านั้นโอ้โหเจ็บปวดมากแล้วไอ้คนน่าจะเป็นคนไทยเขาก็บอกว่าทำไมไม่ส่ง ยู ยี่สิบ มาเลยล่ะ เรียกว่าเนี่ยครับจะไปหาของความแบบว่าสามัคคีกันได้ยังไงเพราะสุดท้ายเนี่ยโอ้โหยังก็ คือมันก็ต้องมีการบลัฟกันบ้างนะครับในโลกของฟุตบอลไม่งั้นมันก็คงไม่สนุกจริงๆด้วยใช่ไหมฮะ มาที่คนสุดท้ายครับเขาบอกว่าน่าจะเป็นคนไทยครับเขาบอกว่าฉันรอดูไม่ไหวแล้วเกมระหว่าง War Elephant กับ The Wall ประมาณว่าแบบเขาเล่นคำครับ War War ที่แปลว่าสงครามกับ Wall ที่เป็นกำแพงประมาณว่าอ่าช้างศึก เจอกับกำแพงอะไรประมาณนี้น่าจะแบบแซวๆว่าใครเจอไทยก็อุดเป็นกำแพงอะไรประมาณนี้นะครับก็ น่ารักดีครับเป็นแบบว่าบลัฟกันได้สนุกสนานแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเหมือนมีครีเอทีฟในการแบบบลัฟกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ดูน่ารักดีนะครับซึ่งอย่างที่บอกครับในกีฬาฟุตบอลเนี่ยถ้าเกิดดูแล้วก็แบบเอ้ยเราเชียร์ด้วยกันมันก็สนุกแหละแต่ว่าถ้าเกิดมีการบลัฟมีการแซวกันเนี่ยความสนุกมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเหมือนกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียนหลังผลการจับฉลาก เอ เอฟ เอฟ ออกมานะครับ ก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไทยอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับมาเลเซีย สิงคโปร์ กัมพูเชีย แล้วก็ผู้ชนะระหว่างติมอร์เลสเตและบรูไนดารุสลัมนะครับ ส่วนกลุ่ม บี ประกอบด้วยเวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เมียนมา แล้วก็ลาวนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมการแข่งขันยังไงก็จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วกัน ส่วนคอมเมนต์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของวงการฟุตบอลหรือวงการอื่นๆเนี่ย ถ้ามีอะไรน่าสนใจเนี่ย เดี๋ยวเกรียนบอลไทยจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย เกรียนบอลไทยพาคอมเมนต์ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ